สวัสดีค่ะ ลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก channel ฟอร์ดโปรไลน์ by ปุ้ยช่ายนะคะก่อนอื่นเลยปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิว รถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นด้วยค่ะ แน่นอนนะวันนี้นะคะปุ้ยมีนะคะรถที่เรียกว่าเป็นที่สุดนะคะของรถ เอส ยู วี หรือ พี พี วี ก็ได้นะคะ แต่ว่าเทียบเคียงแล้วเนี่ยเขาใกล้เคียงกับตัว เอส ยู วี ที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือในรุ่นของตัว Ford Everest Platinum นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก ค่ะ ตัวนี้นะจะมีการตกแต่งแบบไหนบอกเลยว่าแตกต่างจากที่เคยเห็นแบบเดิมๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะคะกับ Everest Platinum วี หก สีดำคันนี้เองค่ะ เลย Ford Everest Platinum คันนี้นะคะ เปิดตัวด้วยราคาตั้งจำหน่ายจะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาด้วยกันทั้งหมด ห้า สีนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัวสีดำ สีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีน้ำตาล สีบลอนด์เงินนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสี Metal Grey ที่เป็นสีเทาดำนั่นเองค่ะ โดยในส่วนของตัวรถนะคะ บอกเลยว่ามาครบมาเต็มจริงๆ สมชื่อกับความว่าเป็น Platinum นะคะ แล้วก็ในส่วนของการ trim การตกแต่งต่างๆนะคะ ก็คือยกจากตัวออสเตรเลียมาเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ตัว trim ประกอบของตัวด้านหน้าของเขานะคะ ส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยจะประกอบด้วย สอง แบบนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัว satin chrome กับ silk chrome นะคะ หลายคนสอบถามว่าไอ้ตัว silk chrome เนี่ยมันแตกต่างกับตัว โครเมียมที่อยู่ในรุ่นของตัว Titanium Plus ยังไงนะคะ ก็คือมาจับดูนะ มันจะเป็นตัวอลูมิเนียมนะคะ ที่มันมีความด้านนะคะ แล้วก็วัสดุของเขาเนี่ยจะดูหรูหรากว่านะคะ แล้วก็ตัว satin chrome ที่อยู่ภายในกระจังด้านหน้าเนี่ย ก็คือส่งในเรื่องของตัวเอกลักษณ์นะคะ ในเรื่องของความเป็นแพลตินัมรวมถึงตัวเพจด้านหน้านะคะคำว่าแพลตินัมนะคะ ที่นอกจากจะอยู่บนฝากระโปรงของตัวรถแล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านข้างและก็ตัวหลังด้านหลังของไฟท้ายด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัวหลักเลยนะคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ตัว Everest Platinum คันนี้นั่นก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งเขาได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่เป็น วี หก ให้แรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง หกร้อย นิวตันเมตร เรามาดูในส่วนของตัวของส่วนประกอบของตัวเครื่องยนต์กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนตัวการเปิดฝากระโปรงนะคะตัวนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ และนี่คือห้องเครื่องยนต์ค่ะ ที่เป็นตัว หลักของเรานะคะ ตัวแรงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะคะ ที่เป็นความพิเศษของตัวรถคันนี้เนี่ยแน่นอนค่ะเราได้ระบบส่งกำลังแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะคะ หรือว่าเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ ได้เครื่องยนต์มาเป็น วี หก นะคะ แล้วก็ ได้แรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ หกร้อย นิวตันเมตรทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ electronic shifter นะคะ หรือว่าเกียร์ไฟฟ้าของเราแบบ สิบ speed นั่นเองค่ะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่วางตั้งนะคะ ก็มีการปรับจูนในส่วนของตัวระบบเกียร์นะคะ แล้วก็ตัวแท่นยางวางเครื่องที่เป็นรูปตัว L เพื่อแล้วก็ตัว แชสซีนะคะ ด้านหลังนะ เพื่อให้รองรับกับตัวน้ำหนักของเครื่องยนต์ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตัวเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบแนววางตั้งแบบนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาจะวางแบบเต็มพื้นที่เลยค่ะ ในส่วนของทางด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกล่องระบบควบคุมกล่องไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวแบตเตอรี่ที่เป็นตัวแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะคะ ที่มีความจุถึง แปดร้อย ซี ซี เอ ด้วยกัน คือตัวนี้จะช่วยจ่ายกำลังไฟภายในตัวรถได้ดีนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานจริงๆนะคะ เราถึงได้เลือกใส่ในตัวของ เอ จี เอ็ม ซึ่งใส่ในรถยุโรปหลายแบรนด์เลยนะ แล้วก็ตัวกล่องสวิตช์ควบคุมของตัวไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ที่เราจะเห็นว่าเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยนะคะ ตัวไฟฟ้าเนี่ยนะคะ เขาจะทำงานได้เร็วนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเขาจะมีความเย็นที่ค่อนข้างเร็วนะคะ คือการตัวสตาร์ทของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือจะทำงานได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยของเขาจะเข้าจะเย็นเร็วนะ เพราะว่ามีไดชาร์จนะคะ ที่มีความใหญ่นะคะ ถึง สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะ แล้วก็ตัว ห้องเครื่องยนต์ต่างๆ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะวางแบบเต็มพื้นที่เลยนะคะ ที่สำคัญเขาจะวางเครื่องยนต์แบบระดับต่ำนะคะ เพื่อเวลามีการชนหนักเนี่ยเขาจะไม่อัดประทะเข้าไปในห้องเครื่องยนต์เนาะ แล้วก็ protect ผู้โดยสารด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรถ เอส ยู วี เนาะ ต้องมีผู้โดยสารที่มากกว่า หนึ่ง คนแน่นอนค่ะ ตัวระบบกรองอากาศมีขนาดใหญ่นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่เป็นปัจจัยหลักจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา นั่นก็คือในส่วนของตัวระบบ Electronic Brake Booster ของเรานั่นเองนะคะ ระบบจ่ายน้ำมันเบรกต่างๆนะคะ ที่เขาจะควบคุมด้วยตัวที่เป็นตัวสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแดงตัวนี้นะคะ ระบบจ่ายน้ำมันเบรกนะคะของเรานะคะ แล้วก็ต้องเป็นน้ำยาหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะจะเข้าสวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ หรือว่า หนึ่ง ปีแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่เติมน้ำยาปั่นน้ำฝนตัวนี้เราเติมแค่น้ำเปล่าก็เพียงพอแล้ว ในส่วนพละกำลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวการปรับ ยกในส่วนของตัวแชสซีนะคะด้านหลังนะแล้วก็การวางยางรองแท่นเครื่องแบบใหม่เนี่ยเพื่อรองรับน้ำหนักของตัวเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำหนักเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมนะคะจากในรุ่นของตัว Wildtrak แล้วก็ Titanium Plus ทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยเขาใช้ในส่วนของตัวคอม้านะคะที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ตัวอ่างน้ำมันเครื่องนะคะที่เป็นอลูมิเนียมเพื่อลดในส่วนของตัวน้ำหนักรถที่มันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะเพื่อรีดแรงม้านะคะที่ใช้ขนาดเยอะๆเนี่ยให้มันมีในส่วนของตัว พละกำลังที่ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ตัวเนี้ยนะบอกเลยว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ ลูกค้าเนี่ยชื่นชอบมากในออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะคะขายดีมากๆเลยในส่วนของตัวชุดเกียร์เนี่ยเราก็ยกมาจากในส่วนของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่จำหน่ายเป็น F Series ในอเมริกาเลยนะเรียกว่าเป็นเกียร์ที่ปรับจูนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะจะไม่เหมือนกับในรุ่นของตัวไทเทเนียมแล้วก็ Wildtrak ด้วยนี่คือส่วนของตัวเครื่องยนต์ในส่วนของตัวคร่าวๆนะคะอ่ะแล้วก็บอกก่อนเลยนะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีความนิ่มแล้วก็ความเงียบมากๆเลยหลายคนถามว่าตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเสียงดังแค่ไหนนะพัดลมหม้อน้ำนะคะบอกเลยว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ที่นำเข้าจากอังกฤษนะคะแล้วก็บอกเลยว่ามีความนุ่มนวลแล้วก็เงียบมากๆด้วยนะเอาจริงๆแล้วก็คือความเป็นผู้ชายนะคะก็จะเรียกให้เขาว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าสุขุมนุ่มลึกแล้วกันเนาะนะคะตัวด้านหน้านะคะโลโก้ของ Ford ค่ะก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะจากเดิมที่ในเรื่องของตัว Titanium Plus แล้วก็ตัว Wildtrak นะคะเขาจะเป็นสีดำนะตัวนี้กลับมาเป็นที่สีน้ำเงินสัญลักษณ์ของเดิมของเขาไฟหน้าเป็น High Performance แอล อี ดี ค่ะหรือว่าไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นั่นเองซึ่งตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่รวมแสงกระจายลำแสงนะคะออกเป็นตัว U นะแหวกลำแสงให้ด้วยแล้วก็ drop แสงแยงตารถคันหน้าพร้อมกับทำงานควบคู่กับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัจฉริยะหรือว่าตัว Auto High Beam นั่นเองนะคะนอกจากนั้นเองนะคะตัวตัว Performance แอล อี ดี ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Daytime Running Light แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ เก้าสิบ องศาซึ่งเป็นไฟในมุมอับมุมหลบนะคะตัวนี้เขาจะทำงานตรงข้ามกับในระบบของพวงมาลัยถ้าเลี้ยวขวาตัวไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาก็จะทำงานนะส่วนระบบไฟตัดหมอกต่างๆตัวนี้เป็น แอล อี ดี รอบคันรวมถึงในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะรอบคันจะมีมาทั้งหมด หก จุดด้วยกันทั้งเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่ใช้ในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมกับระบบเตือนการชนถอยหลังนะคะตัว Blind Spot ต่างๆนะคะซึ่งเขาจะทำการ ทำงานด้วยกล่องเรดาร์ด้านหน้าพร้อมกับตัว เอ ดี เอส ในส่วนของตัวกระจกด้านบนนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดและด้านข้างที่อยู่ที่ล้อตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ที่ใช้ในเรื่องของตัว ระบบตัวถอยจอดอัจฉริยะตัวนี้แบบเป็นแบบ สองจุดศูนย์ นะคะ ซึ่งช่วยเข้าทั้งเข้าซองจอดนะคะ ช่วยออกจากซองจอดนะคะ แล้วก็ช่วยจอดขนานได้ด้วยนะ คือเรียกว่าทำได้ทั้งหมด สาม อย่างเลย เพียงแค่กดปุ่มนะคะ ระบบเนี่ยเขาจะเลี้ยงพวงมาลัยให้เองนะคะ แล้วก็ทำงานโดยการทำงานควบคู่กับระบบตัวหน้าจอต่างๆค่ะอ่ะ วันนี้นะไฮไลท์ของเขานะคะ ถ้าเปรียบเทียบจากล้อเดิมนะ ที่เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว วันนี้เราจะมาดูในส่วนของตัวรถที่ใส่ชุดเบรกแต่ไม่เป็นทรงสุลต่านแล้วก็ไม่เป็นทรงเตี้ยนะ วันนี้ความสูงเท่าเดิมแต่เป็น Offroad นะคะ เป็นการลุยแบบหนักๆนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะ ถ้าใครที่อยากแต่งสายนี้ต้องดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจากล้อเดิมที่เป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ด้วยความที่เป็นรถ High Performance เขาก็จะมาด้วยล้อขนาดใหญ่แล้วก็เป็นเลขเลขคี่เนาะ ตัวยางเนี่ยเป็นยาง Highway Terrain นะคะ ที่ให้หน้ายางบางมานิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอ เราลดขนาดล้อแม็กลงนะคะ ใส่เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้เป็น Fuel Flux นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะตัดด้วยตัวสีอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ตัวเอ่อ Grey Black นะคะ ซึ่งเป็นสีสองสีตัดกันให้ความหล่อมากๆเลยเป็น Fuel แท้ๆ เป็นก้าน วาย เพราะอะไรต้องใส่ก้าน วาย นะคะ ต้องเลือกเป็นเบอร์นี้เพราะว่าเราจะใส่ในส่วนของตัวชุดระบบเบรก ก็คือปรับในส่วนของตัวระบบเบรกนะคะ ให้เป็นระบบเบรกแบบ High Performance มีการขยายหน้าจานเบรกนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็น High Carbon ที่ สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตรนะคะ และด้านหลังเป็นที่ สี่ร้อยห้า มิลลิเมตรนะคะ พร้อมกับมาพร้อมกับในส่วนของตัวคาลิปเปอร์เบรกนะ ที่เป็นตัวเบรกตัวนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบเอ็ด แซด นะคะ สีส้มแสดแบบนี้เลยนะ เรียกว่า คือแบบเด่นชัดมากๆ แล้วก็ตัดกับตัวล้อมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเด่นที่สุดในสีรถ ในเดบรรดาสีรถเลย คือรถเนี่ยคุมโทนเป็น all black ทั้งหมดแล้วนะคะ พร้อมกับตัว hub เนี่ยนะคะ เขาก็ใช้เป็นสีดำ anodize นะคะ แต่ว่าเราใส่เบรกเนี่ยให้เป็นสีส้มแสดแบบนี้คือแบบแสบตาเราก็หล่อมากๆเลย ในส่วนของตัว ยี่สิบเอ็ด แซด เนี่ยเขาจะ custom มาจากตัวเบรกของ Audi นะคะ ถ้าเป็น ยี่สิบ แซด เนี่ยนะคะ เขาจะ custom มาจากตัว Panamera นะคะ ตัว จี ที เอ็กซ์ แล้วก็ จี ที อาร์ นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากสอบถามในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเบรกให้เป็นแบบ High Performance เนี่ย ก็สามารถสอบถามกับปุ้ยได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะศึกษามาพอสมควรแล้วนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนเบรกไม่ใช่ว่าเบรกเดิมไม่ดีนะคะ แต่ว่าการอัปเกรดเบรกให้เป็น High Performance เนี่ยเพื่อให้ระยะเบรกเนี่ยมันสั้นลงนะ แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชินกับในระบบเบรกตัวใหม่ที่เป็นเบรกไฟฟ้าของเรา จากเดิมที่เป็นหม้อลมเบรกไฟฟ้ากด ยี่สิบ ปุ๊บลง ยี่สิบ เลยอย่างเงี้ย พอมาเปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้ากลับมีความแบบ ไม่ชินนะคะ ก็เลยต้องอัปเกรดตัวเบรกตัวนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าได้รับความนิยมอย่างสูงเลย ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เรามีการรับประกัน แล้วก็การประกอบด้วยช่างที่ชำนาญการ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เรามีการ test ทดสอบระบบเบรกให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนถึงมือลูกค้าแน่นอนค่ะว่ามั่นใจได้เลยว่าระบบเบรกเนี่ยเขาจะทำงานได้ดี ดูดหนึบแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเขาก็จะมีนอกจากคาลิเปอร์เบรกของเขาแล้วนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีในส่วนของตัว bumper ที่เป็นเบรกไฟฟ้าใส่ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ความสูงเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนในส่วนของชุดปีกนกเนาะ ปีกนกหรือว่าคอม้าก็คือยังเป็นตัวเดิมเป็นอลูมิเนียมนะคะ ด้านหน้าเป็น double wishbone นะคะ มาพร้อมกับอิสระปีกนกคู่เนาะ พร้อมกับตัวระบบดิสเบรกนะคะที่เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ด้านหลังแน่นอนค่ะตัวนี้เป็น coil spring พร้อมกับวัดลิงก์หกจุด มีการเปลี่ยนจุดยึดนะ ในส่วนของตัวชุดแชสซีนะคะ เพื่อให้รองรับกับตัวเครื่องยนต์ที่มันมีขนาดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็วางยางรองแท่นเครื่องเนี่ยเป็นรูปตัว Y แทนนะคะ นี่คือในส่วนของตัว trim ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะตัดด้วยสี silk chrome แบบนี้รวมถึงตัวหลังราวหลังคาที่มีความลอยตัวนะ ด้านหลังนะคะมาด้วยตัวส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของคำว่า Ford แล้วก็นี่ค่ะ Platinum ที่มีความตะโกนว่า Platinum จริงๆเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบ Signature นะคะ ตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีความพิเศษคือมีความฝังในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัว blind spot นะ เวลาที่ถอยหลังนะคะ แล้วก็มีรถในจุดอับเตือนเนี่ยเขาก็จะไปแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างด้านข้างนะคะ อันนี้รู้กันอยู่แล้วเนาะ พวกระบบความปลอดภัยต่างๆของในรุ่นของ Platinum เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกับในรุ่นของตัว Titanium Plus หรือว่า Wildtrak เท่าไหร่นะคะ แต่ที่จะมีความพิเศษก็คือจะมีในส่วนของตัว trim ภายในที่มีการยกมาจากออสเตรเลียนะคะ ที่มีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัวระบบปรับอากาศต่างๆนะคะ ฟิล์มตัวนี้เราก็ใช้เป็น V-KOOL เนาะนะคะ ตัวนี้อ่าแล้วก็กล้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ภายในห้องโดยสารของเราตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเบาะที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด สาม แถวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงนะ
ตอนนี้ต้อง manage เครื่องดีๆตอนนี้
มันเหลืออยู่ไม่ถึงจิกอะ
มันแค่นิดๆหน่อยๆ
นี่นะคะพอปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะเปิดฝาท้ายได้ด้วยการใช้รีโมทด้วยนะ ไม่ต้องเปลืองแรงในการเปิดฝาท้ายให้เสียเวลาเลยนะคะ นี่เห็นไหมเบาะด้านหลังของเขาก็เป็นเบาะท้ายที่เป็นแบบพับไฟฟ้าในแถวที่สามนะคะ ตัวนี้เราใส่ของเดิมคืนให้ทั้งหมดกับลูกค้าเลยเนี่ยพอปรับมาปุ๊บเนี่ยมันจะกว้างแล้วก็สะดวกสบายแบบนี้นะคะ ที่สำคัญตัวโช้คฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นไฟฟ้าสามารถปรับตั้งความสูงนะคะ ในเรื่องของการใช้งานในตัวฝาท้ายไฟฟ้าได้ดีด้วยนะคะ แล้วแค่เวลาเราปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยเราก็สามารถปิดแค่นี้เองเนี่ยกดปุ่มสองครั้งนะคะ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดทำการให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าอะไรที่มันทำให้แตกต่างจากตัวรถนะคะ ในรุ่นของตัว Wildtrak แล้วก็ Everest Titanium Plus ค่ะ ภายในนะเราจะเห็นในส่วนของตัวรถนะคะที่เรียกว่ามีความหรูหราอย่างมากเลย trim ภายในของเขาเนี่ยยกมาจาก Ford ออสเตรเลียเลยนะคะ แล้วก็ตัวเพจของเขาจะมีแพลตินัมคำนี้ขึ้นมาตะโกนว่าแพลตินัมจริงๆ กล่องเก็บของหรือว่าภายในต่างๆของเขาจะใช้ในส่วนของการใช้หนังนะคะที่เป็นหนังตัดนะคะแบบคุณภาพดีมากๆ แล้วก็ใช้ในตัวของ trim ที่เป็นตัว Black Marble นะคะเข้ามาเสริมเพื่อช่วยให้ตัวรถเนี่ยมันมีความหรูหรามากขึ้น ตัวเบาะของเขานะคะ คู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะนะคะที่ปรับได้ทั้งหมด สิบ ระดับเบาะไฟฟ้าด้วยกัน แล้วก็เป็นการใช้หนังแบบพิเศษตัดเย็บเป็นแบบ diamond cut นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาสามารถที่จะปรับอุณหภูมินะคะ ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นได้ด้วยกันถึง สาม ระดับเลยนะคะ นี่คือความพิเศษนะคะ นอกจากนั้นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะ ตัวด้านคนขับก็ยังสามารถปรับอุณหภูมิให้อุ่นได้ด้วยค่ะ เวลาขับทางไกลนานๆมือแข็งเนาะ สามารถปรับอุณหภูมิให้อุ่นได้ด้วย นี่คือคู่หน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคนขับเนี่ยนะคะ ตัวนี้จะมี Memory Seat ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะคะ รวมถึงตัว Welcome Seat นะคะ ที่เวลาที่เราขับเคลื่อนเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะถอย Back up ให้เราเลยนะคะ เป็นเป็นเป็น Welcome Seat ให้เราเนี่ยสองนิ้วนะ เพื่อให้เราเนี่ยขยับนะคะมาให้ด้วย Memory Seat ที่ตั้งระดับเอาไว้ให้ได้แบบชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดขับเคลื่อนระบบเกียร์ของเรายกมาจาก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ได้ระบบเกียร์ไฟฟ้าแบบ สิบ speed นะ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์อัจฉริยะนั่นเองนะคะ หน้าจอกลางเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบ Sync โฟร์ เอ แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนที่ค่อนข้างไวสั่งการด้วยเสียง เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ และนอกจากนั้นเองตัวนี้จะมีโซน Lighting นะ ที่เป็นไฟส่องสว่างในโซนต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกเปิดในโซนต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโซนด้านซ้ายด้านขวานะคะ หรือว่าด้านหลังด้านหน้านะคะ นี่คือความพิเศษของตัวรถเนาะ แล้วก็ในรุ่นของตัว ตัวนี้ Platinum ในออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีตัวระบบตัวลากพ่วงนะคะ ที่จะอยู่ทางด้านขวามือ แต่ว่าในไทยเนี่ยเราไม่ได้นิยมที่จะมีการใช้การพ่วงเรือหรือว่าใช้มอเตอร์โฮมมากมายนะคะเขาเลยตัดระบบนี้ออกไปนะคะ ในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Keeping Lane Centering ทุกอย่างยังอยู่เนาะระบบสั่งการด้วยเสียงก็ยังอยู่ แล้วก็คลัสเตอร์หน้าจอนะคะ ที่หลังพวงมาลัยของเราขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ เรียกว่าทำงานได้ดีจริงๆเลยนะคะ ก็สามารถจะบอกกับลูกค้าได้นะคะว่าเป็นหน้าจอแบบ คลัสเตอร์ที่เราสามารถปรับตั้งหน้าจอได้แบบชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจน สามารถปรับแสงหรี่แสงได้นะคะ เวลาที่เราเนี่ยขับทางไกลนะคะ และที่สำคัญเลยสำหรับรถคันนี้นอกจากใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ Drive Mode ของเขานะคะ นอกจากการขับเคลื่อนนะคะ ที่สามารถปรับการขับขี่ได้ทั้งหมด หก โหมดแล้ว ตัวนี้ยังมีการขับเคลื่อนแบบ Full Time ที่เป็น โฟร์ เอ นะ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในตัว Ford Ranger Raptor นะคะ ที่เป็นตัว Twin Turbo แล้วก็ในรุ่นของตัว Ford Ranger Wildtrak นะคะ ตัว สามจุดศูนย์ V หก เช่นกันค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะทำประเมินการขับขี่ของเราด้วย เอ ไอ นะคะทำให้ล้อเนี่ยมันมีความเสถียรแล้วก็ถ่ายน้ำหนักของตัวล้อเนี่ยไปได้ทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะปรับให้เป็นอัตโนมัติเลยโดยการประเมินผลกับถนนที่เราวิ่งไปนะคะ ในส่วนของตัว เครื่องเสียงเนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะยกให้เลยว่าเป็นที่สุดของเครื่องเสียงละ เป็นเครื่องเสียง สิบสอง ตำแหน่งนะคะ เป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นะคะ ซึ่งวางลำโพงไว้ทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่ง สิบเอ็ด ตำแหน่งเป็นลำโพงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งเป็นซับวูฟเฟอร์ค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะ ในตัวเบาะของแถวที่สองของเขา นอกจากการนั่งสบายมากๆแล้ว เขายังสามารถมีการปรับอุ่นร้อนได้ถึง สาม ระดับด้วย ทำไมถึงต้องปรับอุ่นร้อนก็เพราะว่าเวลาที่นั่งอะนะ ถ้าเกิดทางไกลนะคะ ผู้ใหญ่ที่นั่งด้านหลังนะคะ เขาจะรู้สึกว่านั่งสบายมากๆเลยด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแบบเหมือนแบบบำบัดนะเนาะ เหมือนกันเราเหมือนเราเหมือนเราเราเราไปนวดน้ำมันร้อนหรือว่านวดหินร้อนนะคะ เวลานั่งทางไกลเนี่ยถ้าเป็นเบาะอุ่นเนี่ยนะคะ มันก็จะให้ความสบายมากขึ้นด้วยค่ะ หลังคาของเขาเป็น panoramic moonroof นะ เรียกว่าเปิดยาวกันที่ถึงแถวสองเลยนะคะ นี่นะคะ เปิดยาวกันไปเลยนะคะ ถึงแถวสองเลย จะไปดูดาวนะคะ จะไปแคมปิ้ง ไปทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อน กับคู่รักได้หมดเลย แล้วก็ครอบครัวได้หมดเลยนะคะ ส่วนการเปิดนะคะ ก็จะเปิดได้หนึ่งฝั่งนะคะ ตัวฟิล์มตัวนี้ปุ้ยติดเป็นฟิล์มแบบตัวเซรามิกแบบพิเศษก็คือเป็น V-KOOL รู้กันแล้วอยู่แล้วในเรื่องของคุณภาพต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวขอลงไปด้านล่างอีกนิดนึงแล้วเราจะปิดคลิปกันเรียบร้อยเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ลืมพูดไปหนึ่งอย่างนะที่สำคัญสุดๆเลยลืมไปแล้ว ขออีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เนี่ยลืมบอกไปในเรื่องของตัวล้อแล้วก็ตัวยางล้อเนี่ยได้มาเป็น Fuel แล้วนะคะ ตัวตัว Fuel Flux นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีสีที่เป็นแบบตัว Black อ่า Marble นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัดด้วย trim ที่เป็น Metro Grey แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวยางเนี่ยค่ะ เราใช้เป็นยาง BF Goodrich นะคะ ตัวนี้เป็น All Terrain เป็น Ko ทู นะคะ เป็นหน้ายางที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ สองศูนย์ เป็นยางที่เรียกว่าการลุยแบบ Offroad แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว On Road เนี่ยแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหายากนะสำหรับในรุ่นนี้ยังไม่มีใครใส่ในส่วนของตัว บี เอฟ เลยนะน้อยมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะไปทางโตโยไทยซะมากกว่านะคะ แต่ถ้ามาแบบแนวนี้ก็คือแบบอเมริกาจ๋าๆออสเตรเลียจ๋าๆเลยนะเขาก็จะแบบใช้ลุยกันแบบนี้ โดยที่ความสูงยังเท่าเดิมนะคะ ไม่จำเป็นต้องโหลดก็ได้นะ คือการตกแต่งเนี่ยมันปรับได้ตามสถานการณ์แล้วก็เรื่องของการใช้งานของตัวรถค่ะ วันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับรถคันนี้นะคะ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ การตกแต่งแบบนี้นะ ติดต่อปุ้ยได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปด้วยรถหล่อๆคันนี้ค่ะ ถ้าสนใจอย่าลืมโทรมานะ
Goodbye.
บ๊ายบาย